กฐิน น้อมข้าสา เลิศล้ำทั้งงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ธรรม
สามหมื่นวัดสถานลมใจ ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงามชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคามสร้างบุญปิติสุขล้ำชนสายบุญธรรม ด้วยความ ปรีดา
มหาการทานสืบสานพระศาสนา
ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสา มัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปต้องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานชื่นใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมามา
บุญพลานำพาชีวิต พ้นความมืดมิดให้ได้จิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจ ของผู้ศาสนา มหาการทานสืบสานพระศาสนา ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสา มัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปต้องใจทั่วกันกฐินนาทาน
นำเรียนแม่บ้าน เด็กที่ดูแลเรื่องกับข้าวกับป๋า พอดีสถาเพื่อนเอาข้าวหม้อแกงหม้อมาก็ เตรียมลงทานเตรียมอาหารเพลที่ในกุฏิสงฆ์ จำนวนสามโต๊ะ เตรียมโต๊ะบนก็ได้เตรียมโต๊ะยาวก็ได้เนอะพระมหาเถระและสามเณรและก่อนที่ศาลา บำเพ็ญบุญนั้นเพื่อกับคณะกับเพื่อคณะ เจ้าภาพกฐินประมาณห้าหกโต๊ะเนอะ ขอฝากพ่อบ้านในบ้านเรารอดูแลกันเด้อครับเด้อ พ่อน้อยพอกันเด้อ ดูแลที่กับโต๊ะกับต่างที่น้องบุญนะ ทางคณะกรรมการดูแลโดยเพราะว่าเพื่อนจะมากันนักกันหลายวันนี้กับคณะสัทธาหมายมีปิยพรคุณ ระพีพัฒน์ระพีพัฒน์เนาะแล้วก็ปรีดาใจสมร้านส้มตำเวียงจันทร์โอ้มาไกลเลย <laughs> พร้อมด้วยปิยพันธ์ได้มาร่วมกันแกงอ่อมเนอะแกงอ่อมน้ำหนัว วันนี้